สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ครับพี่อุ
ครับ
เรามาทำภารกิจกันที่ชลบุรีพอดีใช่ไหมครับผมแล้วก็ช่วงเย็นๆก็เลยกะว่า
ครับ ครับ
แวะนิดนึง
พูดคุยกันนิดนึง
คุยกันนิดนึงครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่อุ
ครับ บางแสนครับ
บางแสนนะครับผมก็อย่างที่รู้อยู่แล้ว บางแสนดินแดนรถซิ่ง
รถซิ่งครับ
วันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง
กับการแต่งรถในยุคปัจจุบัน
ครับผม
ครับ
ก็คือการแต่งรถแนวทางการแต่งรถปัจจุบันเนี่ยเหมือนที่ทุกคนเห็นหลักเราเลย
ครับ
คือเราจะมาคุยพูดคุยกันเรื่องของกล่อง Super Storm ครับพี่อุเหมือนจากที่ลูกค้าใช่ไหมครับพี่จะมีคำถามมาตลอดว่ากล่องติดตั้งหรือลูกค้าบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่า
ใช่ใช่ครับ
Super Storm มีมาเพื่ออะไร แล้วก็เป็นกล่องที่ทำหน้าที่อะไรแบบไหนใช่ไหมครับพี่อุ
ครับ ใช่ Super Storm ก็เป็นกล่องยกดันแต่ว่ารวมในใบเดียว
ก็ ครับผม ครับ
แล้วก็สามารถปรับจูนจากมือถือได้ control ผ่านมือถือได้มี mobile app ทันสมัยอะทันสมัยครับ
ครับผม โดยพอมี ร่วมสมัยและเออใช่ครับผม เรื่องความแรงของ Super Storm อะครับสามสิบถึง
สี่สิบม้า
สี่สิบแรงม้า
ใช่
ก็เพียงพอต่อรถใช้งานเพราะอะไรครับพี่อู
เพียงพอรถใช้งานครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงรถใช้งานเนี่ยบางท่านอ่ะไม่ได้เปลี่ยนอะไรจากรถเดิมๆเลยครับ
ครับ
ท่อเดิม คลัตช์เดิม อินเตอร์เดิม หัวฉีดเดิมเนี่ย ก็แนะนำว่า สามสิบ ม้าถึง สี่สิบ ม้าเนี่ยพอแล้ว อัตราเร่งแซงดีขึ้น
ครับ
บรรทุกหนักสบาย แล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม
ครับผม
ครับ
เหมือนเราอย่างที่เราเห็นนะเหมือนรถออกป้ายแดงมามิวเอ็กซ์
ครับ
หนึ่งจุดเก้า อย่างเงี้ยป้ายแดงมาเลยนะ
ครับ
คนขับเนี่ยไม่ได้เป็นวัยรุ่นอะไรเลยนะ เป็นวัยแบบกลางคนแล้วด้วยซ้ำอ่ะ คือพี่เขาบอกรู้สึกว่าเขาออก หนึ่งจุดเก้า มาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะให้รถแบบมีความแรงมากขึ้น หรือว่ากระฉับกระเฉงมากขึ้น โอเค เรื่อง หนึ่งจุดเก้า ที่เลือกซื้อเพราะว่าใช่
อ่ะพูดว่าคุ้มค่าดีกว่า
คุ้มค่าอ่ะโอเค
ใช่
คุ้มค่า
คุ้มค่า เพราะว่า หนึ่ง ภาษีต่อปี ภาษีรายปีถูก
ครับ
ราคารถก็ถูกลงมากว่าสามพัน
ครับ
นิดนึง แล้วก็บางท่านไม่ได้ขับเร็ว
ครับ
ขับร้อย ร้อยยี่ แบบนี้ครับ ก็หนึ่งจุดเก้า
ครับผม
ก็พอ
ครับผม
ทีเนี้ยพอมาใช้จริงๆอ่ะ ถ้ารถเดิมๆอ่ะ กว่ามันจะไปถึงร้อยยี่อ่ะมันช้า
ครับ
ก็เลยแนะนำมาใส่กล่องเราดีกว่า
เพื่อให้การตอบสนองของรถยนต์ของเขาดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ กล่องกล่องเรารุ่นอะไร ชื่อรุ่นอะไร
ALPHATECH Super Storm นะครับผม
อ่า จากที่เราทำการทดสอบมาเนี่ย หนึ่งจุดเก้า ใส่ Super Storm เนี่ยแรงม้าเพิ่มขึ้นมาประมาณ
ครับผม
ห้าสิบ ตัว
ครับผม
ซึ่งจะไปเทียบเท่ากับตัว สามพัน เดิมๆ
ครับผม
ครับ
แล้วต้องพูดว่าใน condition ที่รถไม่มีควันเลยนะ
ไม่มีควัน ไม่มีควัน
ใช่ คือใช้งานได้สบายเลย บางทีเห็นคนขับแบบ เฮ้ย ก็ไม่ได้วัยรุ่นนี่หว่า แต่ว่าเขายังเลือกที่จะเพิ่มประสิทธิภาพ โดยการใช้กล่อง Super Storm เข้าไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ทีนี้จะเป็นเรื่องของการที่วัยรุ่นก็จะมองแล้วว่า เฮ้ย แล้วถ้าผมจะทำอ่ะ ผมจะใส่อ่ะกล่องเนี่ย ผมอยากแรงกว่านี้ได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหม
ได้ก็ Super Storm เราอ่ะ ใส่รถแข่งนะครับ สี่ห้าร้อยแรงม้าสบายเลย
ครับ
แต่ว่า สี่ห้าร้อยแรงม้าเนี่ยทำอย่างอื่นด้วยนะทำเครื่องทำคลัตช์ ทำหัวฉีดทำปั๊มทำอะไรก็คือเป็นรถแข่งรถสี่
ใช่ แต่ว่ารถแข่งก็คือรถแข่งใช่ไหมครับ
รถแข่ง รถแข่งใช่ครับ
แต่รถใช้งานกับรถ
อย่างอย่างนี้เต้
รถใช้ชีวิตประจำวัน
รถใช้ชีวิตประจำวันอะ
ครับ
กว่าเราจะ maintenance ทีนึงอะ หนึ่งหมื่นกิโล
ครับ
หรือว่ารถบางรุ่นสองหมื่นกิโล
ครับ
ถึงจะ maintenance หนึ่งครั้ง
ครับ
แต่ถ้าเป็นรถแข่งอะแข่งเสร็จหนึ่ง race เขา maintenance ละ
ครับ
อ่าเขาเช็คนู่นเช็คอุปกรณ์ทุกอย่างอันไหนสึกหรอเขาเปลี่ยน
ครับผม
เพราะฉะนั้นรถบ้านกับรถแข่งจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อย่าทำรถบ้านให้เป็นรถแข่ง
ครับผม
เพราะว่าถ้าทำรถบ้านให้เป็นรถแข่งคุณต้อง maintenance เยอะด้วย แล้วของที่ใส่ก็ต้องเป็นของดีด้วยรถแรงเหมือนสมัยก่อนเขาบอกรถแรงอยู่อู่อะ
ครับครับ ใช่ครับผมรถหรูอยู่บ้านครับผม
ครับ รถรู้อยู่บ้าน
แต่งรถให้หรูดีกว่าครับมีสินค้าแบรนด์เนมอย่างเช่นสินค้า ALPHATECH เราเข้าไปนะครับบอกเลยครับว่าแน่นอนดีกว่าครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเอาจริงๆรถบ้านก็สามสี่สิบแรงม้าก็สนุกแล้ว
ครับผมเพียงพอแล้วแล้วก็เหมือน
ครับเพียงพอแล้ว
บางคนแบบว่า จะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ถ้าผมติดตั้ง Super Storm ผมต้องทำคลัตช์ไหมต้องทำวาล์วไหมผมต้องแก้ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเป็นรถที่ประมาณสามสี่สิบแรงม้าเนี่ยยังไม่ต้องครับ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดแรงม้าเริ่มเพิ่มมันคือทุกอย่างมันมี limit
ครับผม
คลัตช์เดิมๆมันก็รับแรงม้าได้ประมาณสองร้อยแรงม้า
ครับผม
เกินไปกว่านี้ก็ต้องเปลี่ยนละ
ครับ
หัวฉีด ถ้าคุณ อยากเพิ่มแรงม้าให้เยอะขึ้นคุณต้องเปลี่ยนเทอร์โบก่อน
ครับ
เพื่อเพิ่ม boost เพิ่ม boost ให้เทอร์โบอัดอากาศเข้าห้องเผาไหม้ให้เยอะขึ้น
ครับ ครับผม
พอห้องพออากาศเข้าห้องเผาไหม้เยอะขึ้นหัวฉีดฉีดมันไม่พอทำไงต้องเปลี่ยนอีก
ครับผม
พอเปลี่ยนหัวฉีดเสร็จเทอร์โบปั่นอากาศก่อนเข้าเครื่องอากาศมันร้อนก็ต้องเปลี่ยนอินเตอร์ให้ใหญ่ขึ้นเพื่อระบายความร้อนอีก
ครับ
ให้อากาศมันควบแน่นให้เยอะที่สุด
ก็เหมือนทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กันก่อน
ต้องสัมพันธ์ต้องสัมพันธ์
คือเนี่ยกลับมาที่เหมือนเดิมว่าคอนเซ็ปต์ที่คุณต้องการว่าคุณต้องการอะไรคุณต้องการทำรถไว้ใช้งานคุณต้องการทำรถไว้โชว์ไว้ซิ่ง ไว้ ขิงกับเพื่อนๆอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่แต่เพียงแค่อยากจะบอกว่าในคอนเซ็ปต์บอกเรา Super Storm ของเราสามารถทำให้คุณได้ทุกอย่าง
เต้กล่อง piggyback อะครับเปิดปิดได้
ครับผม
วันนี้อยากเพิ่มแรงม้าคุณก็เปิดใช้
อ่า
สมมุติว่าแฟนเอาไปขับหรือพ่อเอาไปขับไม่อยากให้รถแรงมากก็ปิดเป็นไฮเทคอะไฮเทคอะ
เออใช่เพราะว่าคือด้วยปัจจุบันนะครับคนใช้โทรศัพท์มือถือค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วเราก็เลยทำผลิตคิดค้นมาเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตปัจจุบัน
ครับ แล้ว มันมีหน้ามอนิเตอร์ที่สามารถดูรอบเครื่องดูความเร็ว G พี เอส ดู boost ดูอะไร
พ่อผมมาขับรถผมอะ บางทียังโหมดสองเลยเพราะอะไรแกรู้สึกว่า <laughs> ใช้แล้วมันรู้สึกว่ากระฉับกระเฉงมากขึ้น
พ่อพี่พ่อพี่โก้เลวยันเงาอ่ะลองรถวันแรกอ่ะไอ้จอมสังหรณ์อ่ะ
อ่า อ่าครับ
ยืมรถพี่โก้ไปแล้วบอกไม่คืนอ่ะ <laughs> ขับมันดี
ครับผมครับ
<laughs> เอาไปไล่เบนซ์บนทางด่วนอะ
เออพ่อผมก็เอาไปไล่ผมก็ออกจากบ้านอะไรพี่ <laughs> ไม่ใช่เหรอ ปัญหาหลักๆเลยที่เจอตอนนี้คือ
ครับ
ลูกค้าบางท่านที่ modify รถมาแล้ว
ครับ
แล้วมีการที่ได้ไป ปรับจูนในเรื่องของกล่องหลักใช่
กล่องหลักเหรอกล่องหลักครับ
นี่แหละ เป็นคำถามที่เจอเยอะ
อ๋อ ในเพจเราลูกค้าถามเยอะมาก
ใช่ลูกค้าถามเยอะมากที่ว่ารถผมปรับจูนกล่องหลักมาแล้วพี่ติดตั้งได้ไหมอยากติดตั้ง
ครับ
และต้องเป็นเอออยากจะใส่ Super Storm เท่านั้นเนี่ยตอนเนี้ย
ติดตั้งได้นะ
ติดตั้งได้ไหม
ติดตั้งได้ แต่ทีเนี้ย อ่าเมื่อมีการปรับปรุงแก้แก้ไขกล่องหลักมาแล้วเนี่ยต้องมาคุยกันเป็นกรณีว่าทำอะไรมาบ้าง
ครับ ครับ
จูนเพิ่มได้หรือเปล่า จูนอะไรเพิ่มได้มั่งไหม
ครับ
มาดูกันครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ค่า standard ที่เราสามารถตอบได้เลยว่าเอ้ยพี่ถ้ารถ standard ทำอะไรได้บ้าง
อย่าเข้าใจในอะไรที่ผิดๆแล้วก็หาเข้ามาปรึกษาแล้วพูดคุยกันว่าความเป็นไปได้ความต้องการของคุณคืออะไร คุณ อยากได้แบบไหน
คือบางครั้งมันเสียน้อยเสียยากอะเสียมากเสียง่ายอะคือทำเพื่อนบอกว่าอะทำไอ้นี้สิ
ครับ
พอไปลองทำปุ๊บแล้วมันไม่ได้เหมือนที่อยากได้อะ
ครับ
แล้วมันก็ต้องเสียตังค์อีกรอบหนึ่งอะ
ครับผม
บางบางครั้งอะ ทำแต่ละครั้งมันไม่แพงนะแต่พอหลายครั้งอะมันแพง
แล้วบางทีทำไม่ถูกจุดประสงค์ ความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจจะร้ายแรงมากกว่า
ร้ายแรงรถคันเป็นล้านนะเต้
ใช่ ท้ายนี้ก็ มืดแล้วพี่อุ
กลับบ้าน
จะมืดแล้ว ใช่ เพราะว่านี่นี่ที่ที่นั่งคุยอยู่นี่โทรศัพท์ผมสั่นดิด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 เลยเนี่ย
พอนอ
อ๋อครับผมพอดีต้องกลับไปให้ข้าวแมวครับผม
ครับ อ๋อ
ก็เดี๋ยวยังไงก็
อ๋อแมวโทรมา
ครับผมแมวโทรมา
ครับ
ครับผม โอเคครับ ถ้าไงก็เดี๋ยววันนี้ เราก็ขอตัวแยกย้าย
ครับ
ไม่ใช่ เราต้องกลับ
กลับด้วยกัน
ไปด้วยกันครับผม เพื่อไปแยกเพื่อไปแยกย้ายกันอีกทีนึงโอเคครับงั้นก็วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับยังไงขออย่าลืมนะครับผมสำหรับ
<laughs> ครับ ได้ครับ
ALPHATECH นะครับผม
อ๋อผมอีกอย่างหนึ่งเต้ ถ้าใครอยากรู้อะไรเนี่ยก็เพจของ ALPHATECH
อ่า
message มาเลยทิ้งข้อความมา
ครับผม ใช่ หรือ
ถ้าเราเราพยายามตอบให้เร็วที่สุดอะครับ
ครับผม หรือว่าโทรติดต่อมาได้
ครับ
ใช่ไหมครับผม เบอร์อะไรครับพี่อุ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ หกสามหนึ่ง แปดเก้าสี่สาม
ครับผม โอเคครับผม อย่าลืมนะครับผม ALPHATECH นะครับ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่ขอให้เราเป็นเพื่อนคู่ใจของคุณไปด้วยแล้วกันนะครับผม
เป็นเป็นที่ปรึกษาได้เลย
โอเคครับผม
ครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ